เจริญพรทุกท่าน ครูบาอาจารย์เคยสอนไว้ ว่าท่านจะเอาตะกร้า ที่มีรูเยอะไปหมดตักน้ำให้เต็ม แล้วท่านก็ไปนั่งอยู่ริมคลองใช้ตะกร้าตักน้ำขึ้นมากี่ครั้งน้ำก็รั่วออกหมด ลูกศิษย์ก็ขำกันว่าอาจารย์จะเล่นมุกไหน ท่านก็บอกว่าอ่ะถ้าตักไม่เต็ม ลูกศิษย์ก็บอกว่ายังไงมันก็ไม่เต็มหรอกอาจารย์ ว่าแล้วอาจารย์ก็บอกอ่ะถ้าอย่างนั้นผมก็ขี้เกียจตักแล้ว ว่าแล้วท่านก็โยนตะกร้าเนี่ยลงไปในน้ำ พอโยนตะกร้าลงไปในน้ำเท่านั้นเองพอตะกร้าจมน้ำอาจารย์ก็ชี้และบอกลูกศิษย์ว่า ท่านทั้งหลายบัดนี้ผมทำน้ำเต็มตะกร้าได้แล้ว และมันจะเต็มทั้งชาติตราบใดที่น้ำในแม่น้ำมันไม่แห้ง เป็นเรื่องอัศจรรย์ใจท่าน กับพระผู้เฒ่า ที่สอนไว้เกี่ยวกับเรื่องของตะกร้าจมน้ำว่าน้ำเต็มตะกร้าก็ต่อเมื่อเอาตะกร้าจุ่มลงไปในน้ำมันเหมือนกับ การที่ท่านกำลังบอกเราว่าเมื่อวันนี้เราต้องการอยากได้อะไร เราก็เอาสิ่งนั้นเนี่ยดึงเข้ามาหาตัวด้วยการตักน้ำเข้ามาหาตัว น้ำจึงไม่มีโอกาสที่จะเต็มตะกร้า เมื่อเราอยากได้ของสิ่งนั้นมาเป็นของเราเราก็ยึดว่าสิ่งนั้นต้องอยู่กับเราตลอดแต่สิ่งนั้นมันมีลักษณะของอนิจจังทุกขังอนัตตาเขามีธรรมชาติเขาที่ควรจะเป็นเขาก็พังไปหักไปหายไป ตามสภาพที่เขาควรจะเป็น เหมือนกับรั่วออกไปแล้วเราก็มีความทุกข์เพราะว่าสิ่งนั้นไม่ได้อยู่ตามที่เราต้องการคนรักของเราสามีภรรยาที่แต่งงานกันตอนรักเริ่มแรกก็ดีแต่พออยู่ไปนานๆเข้าก็ไม่ได้ดีตามที่ตั้งใจก็เหมือนกับสิ่งที่ตั้งใจมันรั่วออกไป ดังนั้นเมื่อเขามีธรรมชาติของเขาเราก็ควรที่จะเอาใจของเราเนี่ยเข้าไปอยู่เป็นส่วนหนึ่งของเขาคือเตรียมใจไว้ว่าสิ่งนี้มันจะต้องเปลี่ยนมันจะต้องไม่คงที่คงทนคือเอาใจลงไปอยู่ในส่วนที่เขาเป็นอยากได้น้ำก็เอาส่วนหนึ่งลงไปอยู่กับน้ำ จึงจะมีน้ำเต็มส่วนนี้ การที่จะอยู่กับสิ่งที่เรารักก็ต้องเข้าใจว่าสิ่งที่เรารักนั้นเขามีธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอรักลูกรักสามีภรรยารักทุกสิ่งทุกอย่างก็คงใช้ทฤษฎีนี้ทฤษฎีของการลงไปเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เขาเป็น คือการเอาใจเขามาใส่ใจเราเอาธรรมชาติของเขามาใส่กับธรรมชาติที่ควรจะต้อง เป็นที่เราเป็นคืออนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ได้มีสิ่งใดจีรังยั่งยืนถาวรมั่นคง คืนนี้ตะกร้าใบนี้หวังว่าเราทุกท่านจะได้รับประโยชน์ร่วมกันพระกำลังเทศสอนตัวเองและเราทุกท่านมีส่วนร่วมในการฟังครั้งนี้ก็ถือว่าได้รับประโยชน์ร่วมกันทั้งผู้พูดและผู้ฟังเจริญพร ถ้าเราเลิกที่จะโทษว่าอะไรมันสูงเกินไป หรือว่าอะไรมันลึกเกินไป แต่มาดูว่ามือเราสั้น ก็น่าจะจบมากกว่าที่จะไปโทษอย่างอื่น ก็ขออนุโมทนาเรียนรู้ธรรมะร่วมกัน สาธุธรรม ถ้าเรารู้สึกว่าอะไรสูงเกินไป กับการที่มาคิดเสียใหม่ว่าสงสัยมือเราจะสั้นไปหน่อย น่าจะเป็นความคิดที่ดีกว่า แล้วหาวิธีว่าทำยังไงจะถึงจุดที่สูงได้ด้วยการเริ่มต้นแก้ที่เรา น่าจะเป็นทางออกที่ดี หรือว่าลึกเกินไป ล้วงลงไปก็นึกซะว่ามือเราสั้น ก็หาวิธีหาเหตุปัจจัยเพื่อที่จะให้ถึงก้นตามที่เราต้องการ ดังนั้นการที่จะไปสู่ตำแหน่งสูงๆ การยกระดับอัปเกรดการศึกษา หรือเหตุปัจจัยอื่นเพื่อที่จะไปให้สูงได้จะเป็นทางออกที่ดีกว่า ดังนั้นสูงไม่สูงคงไม่สำคัญเท่ากับการมองว่าเรามีบางอย่างสั้นไป และเรามาเสริมเพื่อให้เราได้ไปถึงจุดหมายปลายทาง ด้วยการมองที่เราแก้ที่เราน่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่า ในเมื่อมือเรายาวไม่เท่ามือแม่นาค ก็อย่าได้โทษอะไรว่าเขาสูงเกินไปหรือลึกเกินไป แก้ไขที่เรา ว่ามือเราสั้นจะเป็นการดีกว่า เจริญพร ขอเจริญพรรองเท้าพระนี่อาตมานี่หายเป็นประจำท่าน บางทีไปบ้านงานบ้าง หรือแม้แต่อยู่ในวัดนี่บางทีก็หาย บางครั้งก็หายไป คู่หนึ่งเลย บางครั้งก็ไปแค่ข้างเดียว ซึ่งก็ทำให้นึกถึงว่าไปเถิดทั้งคู่ไปสู่ประตูสวรรค์ คือเวลารองเท้าตกจากรถไปเนี่ย แล้วมันอยู่กับเราแค่ข้างเดียวตกไปข้างหนึ่ง เรากลับไปวัดเราก็ไม่เกิดประโยชน์กับรองเท้าหนึ่งข้าง เดี๋ยวคนเดินมาเจอรองเท้าที่ตกข้างถนน ข้างหนึ่งมันก็ไม่เป็นประโยชน์กับเขา ก็สะบัดหลุดให้ตามไปอีกข้างหนึ่งก็นึกในใจเอาไปเถิดทั้งคู่ แล้วทีนี้ถ้าเรามีอยู่ข้างเดียวล่ะ แต่ถ้าเจอข้างที่มันไม่ได้สร้างมาให้คู่กันนะแต่ถ้าไปด้วยกันได้ก็ไปกันเถอะ หรือเหมือนบางช่วงเนี่ยคู่ชีวิตของคนบางคนเนี่ยเขาหลุดจากชีวิตเราไปเป็นอุบัติเหตุความรัก และใครที่จะเข้ามาแทรกในช่วงนั้นเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องเข้ามาแบบในฐานะแฟนก็ได้นะ เพราะคนไม่ใช่แฟนเนี่ยบางทีมันก็ทำแทนไม่ได้ แต่ถ้าแฟนไม่ใช่คนก็ต้องทนกันให้ได้ บางช่วงก็ต้องทนกันเพื่อลูกหลานครอบครัวจะได้อยู่กัน อารมณ์เขาไม่ใช่คนเสียเกินไปก็ต้องทน เพราะวันหนึ่ง เราที่เข้ามาเสริมในชีวิตเขาถ้าคู่เขากลับมา เราก็อาจจะเป็นส่วนเกินของชีวิตเขาก็ได้ ธรรมะจากรองเท้า ก็เป็นเครื่องเตือนใจเราทุกท่าน ขอเราทุกท่านจงอยู่ ถ้าหากมีคู่ก็ดี ถ้าไม่มีคู่ก็อยู่แบบขี้ อาจจะไม่เหม็นมาก ถ้าอยู่แบบขี้แล้วมีธรรมะ เจริญพร ขอเจริญพรวันนี้พระสงฆ์สามเณรทั่วประเทศ ก็ได้ปลงผมกันเพราะว่าเป็นวันโกน นะซึ่งก็บางวัดก็อาจจะครึ่งเดือนโกนครั้งหนึ่งแต่ก็หลักๆก็จะเป็น1 เดือน อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะเป็นมีดโกนแบบนี้ ซึ่งต่างจากมีดโกนที่เอาไว้โกนหนวดก็จะต่างกันแต่ก็ถือว่าจำเป็น ในสังฆทานเนี่ยมีมาถวายบ้างก็ดีโยมแบบนี้ นะซึ่งพระก็ต้องใช้อยู่เป็นประจำ นะอย่างน้อยก็ เดือนละครั้งก็โกนหนวดบ้างอะไรบ้างก็จำเป็นต้องใช้ นะการถวายสิ่งที่เป็นประโยชน์ก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับผู้ถวาย แล้วก็ สบู่ไม่จำเป็นต้องยี่ห้อดี นี่ก็เก็บมาเห็นหล่นๆอยู่ข้างๆหลังห้องน้ำตรงนี้ ไว้ฟอกศีรษะเพื่อที่จะให้ผมเขาไม่แข็งเกินไปเพื่อที่จะได้โกนง่าย นะแล้วก็จึงได้บอกว่าเมื่อการโกนผมในแต่ละครั้ง พระพุทธองค์ก็ทรงมีพุทธวิสัย ว่าเพื่อไม่ให้เกิดความยุ่งยากในชีวิตของความเป็นพระลดขั้นตอนที่จะต้องไปดูแลทรงผมลดขั้นตอนของการที่จะต้องไปตัดแต่งไป ดูหล่อดูซ้ายดูขวาโกนออกไปซะให้มันจบแล้วก็ความสะอาดอะไรต่างๆด้วยอีกทั้งพุทธวิสัยที่น่าจะลึกลงไปกว่านั้นเตือนใจว่าพระเนี่ย ไม่น่าจะมีความรู้สึกว่ามีตัวผมเพราะเราบวชมาเพื่อละความรู้สึกว่ามีตัวผมมีของของผม นะซึ่งก็ จะได้มองเห็นว่า นะผม เวลาออกมาแล้ว ไม่ได้สวยไม่ได้งามตามที่พระพุทธองค์ทรงตรัสเกสาโลมานะขาทันตาตะโจผมขนเล็บฟันหนังไม่ได้งาม และบางทีก็เอาไปไว้โคนต้นไม้บ้างอะไรบ้างต้นโพต้นไทร เพื่อที่ จะ ให้คนมีความรู้สึกว่า สิ่งของของเราในร่างกายเราไปอยู่กับโคนต้นโพต้นไทรซึ่งเป็นต้นไม้ที่เกี่ยวข้องกับพุทธประวัติ ก็อาจจะทำใจให้รู้สึกได้ว่าเราก็ต้องทำใจให้อยู่กับพระพุทธเจ้าทำใจนิ่งๆสงบสงบแต่จริงๆก็ไม่งามผมต่างๆวันนี้เราจึงได้เห็นว่ายิ่งลดความรู้สึกว่ามีตัวเรามีตัวผม ความสุขก็มากขึ้นเพราะเมื่อมีตัวผมก็มีของผมสมบัติผมตำแหน่งผมอะไรต่างๆที่เป็นของผมตัดความรู้สึกว่ามีตัวผมด้วยการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ก็จะทำให้ความสุขเกิดขึ้นได้ง่ายๆ แล้วก็ทำให้เห็นว่า ช่วงนี้ น้ำท่วมเยอะ ป่าต้นน้ำนี่สำคัญภูเขาใดที่ต้นไม้ไม่ค่อยจะมี แทนที่น้ำจะถูกกักเก็บไว้ด้วยรากไม้บ้างก็ไหลลงมาท่วมพื้นที่ราบ ก็เป็นปัญหา ฉะนั้นดูแลป่าไม้ของเราให้ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้ข้อคิดวันนี้พูดยาวไม่ได้เพราะว่า วิดีโออย่างนี้ต้องสั้นๆเพราะอินเทอร์เน็ตหลายท่านก็ไม่เหมาะที่จะดูยาวๆก็จึงพูดสั้นๆเพื่อให้ได้ประโยชน์ร่วมกันใช้โซเชียลมีเดียอย่างมีศีลมีสติและสังคมของเราจะอยู่ร่วมกันได้ ขอเจริญพร ธรรมะอรุณสวัสดิ์ยามเช้า เช้านี้ชมย่า เพื่อให้แม่มีความสุข อาตมามักจะชมโยมย่า ว่าโยมย่าโชคดี ที่มีลูกสะใภ้อย่างโยมแม่ เราเห็นลูกสะใภ้อีกหลายบ้านที่ไม่ได้ดูแลย่าในทางที่ดี ตั้งแต่มีชีวิต จนล่วงลับไปโยมแม่ก็ยังมั่นคงในการเป็นลูกสะใภ้ที่ดี ยังดูแลลูกชายของโยมย่าคือโยมพ่ออย่างดีมาโดยตลอด การที่จะชมใครสักคนหนึ่ง เพื่อให้เขามีความสุขก็พึงทำเถิดท่านทั้งหลาย การให้กำลังใจกันด้วยการชมคนคนหนึ่งผ่านคนอีกคนหนึ่ง เรียกว่าเป็นการสอดรับกันในเรื่องของคำพูดที่ดี วันนี้ลูกสะใภ้หลายบ้านที่ดูแลพ่อสามีแม่สามีไม่ได้ต่างจากพ่อแม่ของตัวเอง และพ่อแม่ของตัวเองก็ได้รับการเลี้ยงดูอย่างดี เรียกว่าพ่อแม่ที่เป็นสายเลือด ก็คือพ่อจริงแม่จริง และพ่อแม่ที่เป็นสายรัก ก็คือพ่อสามีแม่สามี การที่เราชมคนคนหนึ่งและให้คนอีกคนหนึ่งยิ้มได้ ก็เป็นสิ่งที่ควรจะต้องทำเพราะชีวิตคนเราไม่ได้มีนานพอที่จะให้เขาเข้าใจเอง การบอกการพูดก็ถือว่ามีความสำคัญเจริญพร ขอเจริญพร เวลาไหว้พระ นะโมตัสสะภะคะวะโต ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้า ไม่ได้ยึดติดในตัวพระพุทธเจ้า แต่เรายึดพระธรรมคำสอนมาปฏิบัติตาม และสุดท้ายก็ปล่อยไม่ยึดอะไร แต่นะโมตัสสะ ก็ถ้าพูดถึงมโนก็ตัดซะ มโนมโนตัดซะ เป็นคำของคนยุคใหม่ ซึ่งจริงๆมโนเนี่ยคือถ้าเป็นมโนทุจริต มโนสุจริต ก็คือคิดฝ่ายดีกับคิดฝ่ายไม่ดี แต่เมื่อมโนมโนคือคิดไปเองพูดเองเออเองว่าอะไรจะต้องเกิดมาเป็นของเรา น้ำตาลมันจะเกิดมาเพื่อคู่กับกาแฟ แล้วก็เกิดมาคู่กับครีมเทียมเสียสามอย่างเนี่ย มันก็ไม่ใช่มาตรฐานหรอกนะว่ามันจะต้องเกิดมาคู่กันเสมอ บางอย่างมันก็ไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นของกันและกัน ไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นของเรา แต่ถ้าเราดึงใจเข้าสู่นะโมตัสสะ คือข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระพุทธเจ้า ขอนอบน้อม ตามคำสอนพระพุทธเจ้าว่าพระองค์ทรงสอนว่าทุกอย่างล้วนเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นไตรลักษณ์ไม่ได้ตามใจเราอยากได้แต่ไม่ได้ มันก็เรียกว่าอดแต่ถ้าได้มาแล้วจำเป็นต้องอยู่กับมันเขาก็เรียกว่าทนก็คือต้องอดทนทั้งอดทั้งทน มโนมโนไปเองมันก็กลายเป็นทุกข์ฉะนั้นถ้าจะเข้าสู่นะโมตัสสะ มโนก็ตัดซะ ยิ่งตัดได้มากคิดไปเองให้น้อยที่สุดแต่คิดเข้าหลักธรรม ยึดหลักธรรมเป็นเกณฑ์เป็นแกนกลางไว้ก็จะไปสู่ความจริงได้มากกว่า นะโมตัสสะ มโนตัสสะ เจริญพร ขอเจริญพร ลูกไม้ร่วง เพราะบางทีเกิดจากลมพายุพัดพาเนี่ยก็นึกถึงชีวิตคนที่ตกร่วง เพราะว่า พายุในใจของคนอื่นความโลภความโกรธความหลง ก็ต้องไปฆ่ากันแย่งชิงสมบัติกัน ลูกศิษย์มาเล่าให้ฟังใครละวันนี้วันสองวันนี้ที่ถูกฆาตกรรมบนรถทัวร์ นะไปชิงทรัพย์เขา ซึ่งก็ทำให้ทำไมถึงอยากมีเงินมากด้วยการไปเบียดเบียนคนอื่นขนาดนั้น ก็คงจะเป็นเพราะว่า อยากได้ของที่มีราคามาครอบครอง เมื่ออยากได้ของที่มีราคาก็ต้องไปนึกถึงว่าราคามาจากคำว่าราคะ ถ้ามีราคะในใจมากเท่าไหร่ สิ่งนั้นที่เราอยากได้เนี่ยมันจะถูกเพิ่มราคาเป็นทวีคูณ ราคารถยนต์ราคาเสื้อผ้าแบรนด์เนมกระเป๋าอะไรต่างๆก็เกิดมาจากราคะของคนที่มีความต้องการมันสูงมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งเพิ่มราคา เหมือนกับ โรสในหนังไททานิกที่โยนบลูไดมอนด์ลงทะเลทิ้งเพราะว่าโรส หมดราคะต่อสิ่งนั้นไม่มีแจ็คอยู่ด้วยแล้ว ก็จึงกลายเป็นสิ่งนั้นไม่มีราคาเพราะในใจไม่มีราคะต่อสิ่งนั้นจึงกลายเป็นแค่ก้อนหินก็โยนทิ้งทะเลได้โดยที่ไม่ต้องคิด ถ้าวันนี้สังคมของเราลดราคะได้มาก ข่าวฆาตกรรมก็จะลดลงมาก อาชญากรรมในส่วนอื่นทั้งข่มขืนแล้วฆ่าฆ่าแล้วข่มขืนข่มขืนแล้วลืมฆ่าฆ่าแล้วลืมข่มขืนก็หลายคดีเนี่ยมันก็จะหายไป ฉะนั้นลดราคะ ก็จะไม่มีอะไรถูกเพิ่มราคาชีวิตก็ไม่จำเป็นต้องไขว่คว้าจนเกินอยู่กับพอเพียงความพอเพียงก็อยู่ได้ ก็ขอเจริญพรธรรมะวันนี้ ขอเจริญพร เตรียมบิณฑบาตเช้านี้อุปกรณ์ก็ต้องครบ เพราะว่าหน้าฝนฝนฟ้าไม่ค่อยเป็นใจ มีเรื่องขำๆเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง บิณฑบาตหน้าบ้านโยมแล้วมันจะมีพุ่มไม้อาตมาก็ไปบังพุ่มไม้พอดีโยมไม่เห็นพระ นี่ไม่ใช่มุกฟังมาจากใครนี่เจอกับตัวเองจริงๆโยมไม่เห็นพระแต่โยมเห็นหมาที่วิ่งมาจะมากินข้าวตรงที่เวลาโยมตักมันก็จะหล่นข้างๆขาพระโยมก็ดุหมาแต่ไกล มาอีกแล้วนะเมือง คือหมาก็ได้ยินนะฮะแล้วเราก็ได้ยินด้วย ตื่นเช้าก็มาหากินแต่หน้าบ้านคนเนี่ยนะ มันค่อนข้างชัดเลยนะโยมนะ ฝนตกเนี่ยออกมาหากินอีกนะ ก็นึกเนี่ยจะไปต่อดีไหมเนี่ย ไปก็ไปพอโผล่ออกไปปั๊บโยมเห็นพระโยมก็ตกใจ วันนี้ท่านมานานแล้วเหรออ๋อมาพักใหญ่แล้วโยมงั้นท่านก็ได้ยินอ๋อชัดเจนมากขอโทษนะคะฉันดุหมานะคะท่านอ๋ออย่าดุหมาเลยโยมสงสารพระเถอะ คือหมามันคงไม่เข้าใจแต่พระเนี่ยเข้าใจทุกคำ ก็เอาที่สบายใจเถอะโยม คำของคนยุคนี้ก็จะบอกว่าเอาที่สบายใจ เราคงอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วล่ะแยกทางกันเถอะ เอาที่สบายใจแล้วกันคุณ สบายใจทั้งสองคน แต่ว่าพ่อแม่สบายใจด้วยไหมลูกสบายใจด้วยไหมที่จะต้องเป็นเด็กกำพร้า นะแม่หนูไม่อยากไปเรียนหนังสือ เอาที่สบายใจแล้วกันลูก หนูสบายใจ แต่ว่าพ่อแม่ต้องมีลูกที่ไม่มีการศึกษาพัฒนาอย่างอื่นไม่ได้สบายใจไหม ผมจะกินอะไรก็เรื่องของผมมันปากผมท้องผม นะจะติดยาเสพติดขี่รถเร็วก็เรื่องของผมเอาที่สบายใจแล้วกัน สบายใจเฉพาะคุณแต่สังคมจะต้องเกลี่ยเม็ดเงินออกมาจากส่วนกลางของรัฐบาลเพื่อที่มาช่วยรักษาคนที่บาดเจ็บเพราะเอาไอ้ที่สบายใจหรือว่าอุบัติเหตุบนถนนยาเสพติดจะต้องไปช่วยรักษาบำบัดเอาที่สบายใจแล้วสังคมสบายใจไหม ดังนั้นต้องมองมิติที่ว่า สบายใจที่เราแต่ว่าโดยองค์กรโดยรวมมีความสบายใจครบถ้วนไหม เช้านี้ก็มีธรรมะมาฝากเล็กน้อยยิ้มยิ้มยามเช้าก่อนที่จะออกไปทำงานวันแรกของการทำงาน ก็ขอให้มีความสุข ก็อย่าดุหมาเลยนะสงสารพระเถอะ เอาที่สบายใจแล้วกันขอเจริญพร
อาจารย์ครับให้ธรรมะโยมหน่อยครับ
ขอเจริญพรโยมทุกท่าน มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ พระลูกศิษย์อยู่องค์หนึ่ง ท่านก็ หมอดูดูดวงว่าจะต้องได้เนื้อคู่ตัวดำๆด่างๆดอกๆจมูกแดงๆ ซึ่งก็ฟังดูแล้วก็ขำจังเลยว่ามันคนหรือมันตัวอะไร แต่ปรากฏว่าพระองค์เนี้ยท่านก็ไปเจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุห่างกันกับท่านเนี่ย10 ปีซึ่งเด็กเนี่ยอายุ10 ขวบท่านอายุ20แล้วก็เด็กผู้หญิงคนนี้เป็นอีสุกอีใสเพิ่งหายตัวมันก็ดำๆด่างๆดอกๆจมูกแดงๆเป็นหวัดด้วย ขยี้จมูกแสดงแป๊ดเชียว ปรากฏว่า พอไปเห็นปั๊บเนี่ยพระนี่ก็ตกใจเพราะช่วงบิณฑบาตพอดีด้วยความตกใจที่เด็กกำลังจะตักบาตรท่านก็เปิดฝาบาตรมาด้วยความตกใจก็เอาฝาบาตรเนี่ย เคาะหน้าผากเด็กเข้าไปด้วยความรู้สึกรังเกียจนะท่าน แล้วเด็กก็ร้องไห้แล้วท่านก็รีบกลับวัด แยกกันไปแล้วท่านก็หนีไปสุดโลกเลยนะหนีจากจังหวัดตราดไปอยู่จังหวัดเชียงรายนู่นน่ะ หนีไปไกลเลยแล้วก็คือประมาณว่าถ้าได้เนื้อคู่แบบนี้นะไม่ต้องมีเมียกันละชาตินี้ก็หนีไปสักไกลเชียว ผ่านไป10 ปีมั้งประมาณนั้นเขาก็แต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งคือสึกไปแล้วก็ไปสึกแล้วก็แต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่ง ทุกวันก็หอมแก้มเมียทุกวันแหละแต่วันนี้ก็คลึ้มอกคลึ้มใจว่า จะจูบหน้าผากเมียสักที ก็แหวกผมหน้าผากเข้าปรากฏว่าเจอแผลเป็นเล็กๆก็เลยถามเมียว่าเอ้นี่น้องนี่แผลเป็นได้มาจากไหนเนี่ย เมียพอผัวถามอย่างเงี้ยแหมก็เข้ากำลังจะเข้าฉาก love scene ท่าน พอผัวถามก็กัดฟันขึ้นมาเลยแหม ไอ้10 ปีที่แล้วไอ้พระหาองค์นั้นฝาบาทมาเคาะหน้าผากได้อย่าให้กูเจอนะมึง <laughs> คือผู้หญิงมันก็ไม่รู้ว่าเนี่ยนี่คือผู้ชายคือพระองค์นั้นพระนี่ก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนเนี้ยคือเด็กคนนั้น อะไรก็ตามท่าน ที่มันจะเข้ากันได้เนี่ยยังไงมันก็ต้องเข้ากันช้อน ถ้าเรามองดูว่ามันจะเข้ากัน มันก็ต้องเข้ากัน แต่บางอย่าง นะอย่างจานชามอะไรต่างๆเหล่านี้ อะไรที่มันจะเป็นของกันและกันเนื้อคู่กันแล้วมันแคล้วกันไม่รอด นะมันก็ต้องเข้ากันมันลงกันได้ แต่บางอย่างเนี่ยท่าน มันไม่เหมือนกันแต่มันเกิดมาเพื่อคู่กัน คนบางคนนิสัยอาจจะคนละเรื่องแต่สามารถบริหารครอบครัวไปร่วมกันได้ วันนี้ในที่ทำงานนิสัยอาจจะต่างกันเก่งต่างกันแต่เราเชื่อว่าพาองค์กรไปรอดเพราะว่ามีความสามารถที่เอาความสามารถเฉพาะตัวของตัวเองมาใช้ แล้วก็สามารถที่จะ บริหารครอบครัวร่วมกัน ฉะนั้นชีวิตคู่บางคู่ ไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะลงกันได้ ไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะเหมือนกันแต่พากันไปได้ วันนี้บุพเพสันนิวาสอะไรที่จะเป็นของเรามันก็เป็นของเราวันยังค่ำอะไรที่จะไม่ใช่ของเรา ก็ไม่มีทางที่มันจะเป็นของเรา ขอเจริญพร